มื้อนี้สิพามาเบิ่งเลขค่ะ มี เอฟ ซี เพิ่น
เอฟ ซี เพิ่นโทรมาหา
เพิ่นโทรมาจ้ะ เพิ่นอยู่ขอนแก่น เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ แต่ก่อนเพิ่นก็อยู่ทงฝน
มันไปได้
บ้านทงฝนอุดร
ไปได้ไปได้เมียญี่ปุ่น
เพิ่นไปมีแฟนอยู่ขอนแก่นเพิ่นว่า
มีแฟนญี่ปุ่น
เพิ่นก็สิรุ่นราวคราวเดียวกับพ่ออุทิศนี่ล่ะติหรือจั่งใดก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ
บ่ฮู้จักแล้วเนาะ
<laughs>
มันสิเกิดก่อนอยู่ล่ะหลายปีอยู่เนาะ
เพิ่นอันติดตามคลิปพ่ออุทิศแม่พิมพ์ตลอดเพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ เลขเพิ่นนั่นเข้ามานี่
สองงวดแล้วสองงวดเจ็ดศูนย์กับสองสาม
งวด เพิ่นก็เลยอยากแบ่งปันจ้ะ
เพิ่นเลยอยากแบ่งไปมันโทรมาหาแม่พิมพ์ตัวมื้อเช้าวังวังใดหั่นตัวเนาะ
โทรมาหาเมื่อกี้นี่ล่ะจ้ะ
ฟังอันแม่อ่อนนั่นเอาหัวหมูมาส่ง
แต่ว่าเพิ่นก็เว้านำอยู่แสดงความคิดเห็นอยู่ว่าอั่นได้เลขนู่นนี่นั่นก็บ่ได้อิหยังเนาะแม่พิมพ์ก็กดถูกใจคือซื่อจั่งซี้นะบัดเพิ่นเลยโทรมาหาจ้ะเพิ่นขอเบอร์โทรเพิ่นก็โทรมาหาเนาะค่ะเนาะ อันนี้พอพ่อเล็กขอนแก่น
นี่เด้นี่เด้นี่เด้นี่นี่พอเล็กเลขเพิ่นนี่งวดที่แล้วนี่งวดก่อนเพิ่นได้ตัวนี้
จ้ะ เพิ่นฝันบ่จ้ะพ่ออุทิศ
เลขเพิ่นฝัน
ฝันได้เจ็ดศูนย์เต็มๆเลยเนาะค่ะเนาะ
เจ็ดศูนย์งวดเจ็ดศูนย์ดิ
ว่าที่ออกเจ็ดศูนย์
เออแล้วก็งวดเมื่อกี้นี่ฝันได้สองสาม
ค่ะ
มานี่เพิ่นอันเพิ่นมาฝันอีกเพิ่นก็เลยอยากมาแบ่งปัน
จ้ะ
อันเลขเพิ่นฝันกับเพิ่นเลขเพิ่นคำนวณนั่นล่ะนี่เด้
งวดที่ว่าออกสองสามนี่เพิ่นก็ฝันจ้ะเพิ่นเว้าสู่แม่พิมพ์ฟังอยู่ในโทรศัพท์แล้วค่ะเพิ่นว่าอันเมียเพิ่นแฟนเพิ่นเนาะ
อืม
คุณแม่เพิ่นฮ้องว่าเลขออกแล้วเท้าสองสามในฝันเพิ่นน่ะจ้ะเลขออกแล้วสองสามเจ้าถือบ่เท้าว่าซั่นเพิ่นว่า
ถืออยู่ว่าติ
ถืออยู่เพิ่นว่า
ถือบ่หลาย
แต่ว่าอีกตัวหนึงออกหยังออกหกห้าเพิ่นว่า
ออกหาหก
ออกห้าหก
หาหก
ห้าหกบ่ถือว่าซั่นแต่ว่าสองสามถืออยู่ว่าซั่นเพิ่นฝันเด้อค่ะนี่ฝันนี่เลขเลยออกสองสามอีหลีเพิ่นก็ซื้อสองสามกับห้าหกนั่นล่ะ
อันนี้ เอฟ ซี โพธิเด้อนี่เด้อ เอฟ ซี เอฟซีมาจากขอนแก่น
พอเล็ก พอเล็กขอนแก่นจ้ะเพิ่นเลยโทรมาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะบ้านนี้งวดนี้หนึ่งกันยาหกสี่เนาะค่ะเพิ่นแล้วอันลงให้แหน่พออยากแบ่งปันละว่านะลงให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่เด้อเพิ่นว่า
ก็ ก็เลยถามว่าหลายตัวบ่ละพอโอ้ยบ่หลายบ่หลายเพิ่นว่า
เอากระดาษมาจดไว้เพิ่นว่านี่ล่ะก็เลยจดคุยกันทางโทรศัพท์แล้วค่ะแม่พิมพ์ก็บ่รู้จักเพิ่นดอกแต่ว่าเพิ่นเบิ่งรายการตลอดเนาะพ่ออุทิศเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นติดตามเพิ่นว่าน่าติดตามเพิ่นว่า
ติดตามตลอดจ้ะเพิ่นให้มาจังซี่เด้อค่ะอันสี่หนึ่งห้าสองห้าสามแล้วก็สี่หกจ้ะก็เลขที่เพิ่นคำนวณออกมาแม่นบ่พ่ออุทิศ
เลขเพิ่นคำนวณมาเนี่ย
คำนวณออกมานำแน่แต่ว่าเลขให้เน้นสี่หนึ่งเพิ่นฝันจ้ะ
นี่ เลขเพิ่นฝัน
ฝันต่องวดเลยเด้อค่ะ ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางเด้อจ้ะ ต่องวดเนาะแม่พิมพ์ก็จับมาลงโลดแล้วอยากให้อัน มีแนวทางแบ่งปันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าต่องวดจะแม่นแม่นบ่พ่ออุทิศ
เพิ่นก็ดีอยู่เด้อเพิ่นยังหักเฮาเพิ่นยังอยากเอามาแบ่งปันเฮาอยู่เนาะ เพิ่นอยากมาแบ่งปันเฮาเนาะ
กำลังอันนั่งรอหัวหมูอยู่เนาะบ่ทันได้ไปทำงานอีหยังเลยจ้ะมื้อนี้บ่ได้ไปค้าไปขาย
บ่ได้ไปขายขายเด้ พาหัวหมูหัวหมูมาส่งเพิ่นก็โทรมาพอดี
หัวหมูมาส่งแล้วพอดี
ดีต้องมีผู้แบ่งปัน
จังว่าดีใจหลายเอ้าพ่อเพิ่นคือ
มีคนหักเฮาอยู่เนาะ
เพิ่นคือฮักพ่ออุทิศก็แม่พิมพ์อยู่เพิ่นโทรมาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นอยู่ไกลๆพุ่นเนาะ
บาดนี้ก็มีผู้หนึ่งคุณแม่อยู่ อุดร
อยู่อุดรเอออยู่อุดร
อยู่บ้านหยังบ้านหนองตุบ่
บ้านน้องตุ
บ้านหนองตุลูกเพิ่นอยู่อเมริกาว่าซั่นแม่อยู่ผู้เดียวอยากไปอัน
ไปไปร่วมอัน
ร่วม
ร่ำบวงสรวงไปส้มไปเบิ่งนะอยากไปเบิ่งน้ำเฮาท่านเบิ่ง
มื้ออื่นแม่พิมพ์ก็จะไหว้บวงสรวงเพิ่นเนาะค่ะเนาะวันพุธอยู่หน้าปู่หนึ่งเก้านะจ๊ะที่เพิ่นให้เลขถือกันล่ะจ้ะทั้งล่างทั้งบนเนาะค่ะเนาะ ถือสองสามกับห้าศูนย์นี่แหละค่ะแม่พิมพ์ก็ถืออยู่แต่บ่ถือหลายค่ะเพราะอันเป็นตัวนาเนาะเพราะที่เนาะ
งวด
เป็นเลขตัวนา
เพิ่นบังไว้อยู่งวดนี้ละงวดนี้ละงวดนี้ละสิเด็ดเนี่ย
เพิ่นยังบังอยู่ แต่ว่างวดนี้ ขอให้เต็มๆเพราะว่าหัวหมูสี่หัวจ้ะ ก็ผลหมากรากไม้นี่ล่ะน้ำแดงพานบายศรีใบหยังล่ะเตรียมกันเนาะค่ะเนาะเพิ่นอยากไปนำจากคุณแม่อยู่อันอุดรนี่ล่ะจ้ะเอฟซี
อยู่บ้านน้องตุ
เอฟ ซี แม่พิมพ์นี่ล่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีคนขับรถว่าซั่น
<laughs> ไปไวโพดว่าบ่มีคนขับรถเตรียมบ่ทันว่าซั่นโทรมา
เออคันอยู่คันอยู่ใกล้ก็สิไปรับเอาซะดอก
โทรมาแต่เช้าๆพุ่นจ้ะ บาดนี้คุณพ่ออยู่ขอนแก่นบ่โทรมาอีก พอดีหัวหมูเพิ่นมาส่งแล้วเนาะพ่ออุทิศเนาะ คุณพ่อเล็กอยู่ขอนแก่นก็โทรมาอีกก็มาบอกแบ่งปัน เอฟ ซี เด้อค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะหามักนำเล่าเนาะ อุทิศพาไปหาใหม่
พาไปเอาใหม่ นี่ละเอาเลขพ่อเฮานี่ซะเกินนี่
ไปเอา พอเล็กให้ตองวดนี่
เลขพ่อเล็ก ขอนแก่นนี่
ส้มซะก่อนเนาะอันดับแรก
ส้มซะเกินส้มซะเกิน
<laughs>
อันนี้พ่อพ่ออุทิศบ่ได้เว้าเองเด้อนี่เด้อเป็นของ เอฟ ซี เพิ่นโทรมาบอกเพิ่นอยากแบ่งปัน
ค่ะ จ้ะมันอยากแบ่งปันต่องวดจ้ะเพราะว่าเพิ่นได้มาสองงวดละ
เพิ่นอยากแบ่งปันต่องวดเพราะว่าเพิ่นได้มาสองงวดแล้ว
นี่ล่ะค่ะ
คันฟันต่องวดแต่ก็มันแม่นเลยเด้
แม่นขนาดเลยเด้อจ้ะ ก็เลยอัน
นี่แหละงวดงวดงวดน่ะเพิ่นก็ฟันได้เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เพิ่นก็ถือ งวดนี้สองสามนี่เพิ่นก็ถือ บาดนี้งวดนี้เพิ่นฝันได้ตัวนี้เด้อ สี่หนึ่ง สี่หนึ่งแล้วก็บาดนี้ บาดนี้เลขเพิ่นคำนวณนี่แหละก็มีมีมีสี่คู่ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นว่าเลขนี่บ่มีกลับมีแต่ออกตรงๆเลย
ตรงๆเลยป่ะจ้ะ
ออกตรงๆเลยบ่ต้องกลับเพิ่นเว้ามา
อืม จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นว่าจะซื้อหลายลองเบิ่งลองมึงจะซื้อหลายแนมมึงซื้อกันก็ได้คันบ่อยากซื้อนะ
เพราะว่ามันยังต้นงวดอยู่เนาะแต่เพิ่นก็อยากให้ก่อนน่ะนะเพราะว่าอยากให้เป็นแนวทาง
อืม
เอฟ ซี เบิ่งค่ะ
เพิ่นเพิ่นได้เพิ่นก็อยากให้เฮาได้นำเพิ่นว่าจังซี่นะ
จ้ะเพิ่นก็คนอุดรนี่ล่ะจ้ะอยู่บ้านทุ่งฝนนี่ล่ะ
คนบ้านทงฝนเพิ่นว่า
แต่ว่าไปค้าขายอยู่พุ่นละขอนแก่น
ไปไปร่ำรวยทั้งผุนแล้วเพิ่น
ไปร่ำรวยอยู่พุ่นละจ้ะไปไปโศกไปมานก็เลย อยากแบ่งปันนะคะว่าง่ายๆเนาะคนเพิ่นใจบุญใจดีค่ะแม่พิมพ์ก็ดีใจหลายก็พออุทิศอู้ยังมี เอฟ ซี ฮักอยู่โทรมามีสองสองคนพุ่นเด้อจ้ะคุณแม่อยู่อันอุดรลูกอยู่อเมริกานี่ก็โทรมาให้กำลังใจเนาะ
สู้สู้เพิ่นว่า
อยากไปนำอยากไปนำอยากไปบวงสรวงไปอัน เบิ่งนำว่าซั่น บ่มีคนขับรถให้จ้าว่าซั่น คุณพ่อไปไสเนาะบ่ทันได้ถามเราอยู่ <laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะ
เดี๋ยวแม่พิมพ์ไปอุดรจะไปเยี่ยมอยู่เด้อจ้ะแม่ เพิ่นคุณพี่ก็ได้ดอกเพิ่นอายุหกสิบแล้ว คุณพี่เฮาเป็นน้องเพิ่นอยู่ดอก ค่ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อของน้องอันดาก็จะไปตามเดี๋ยวให้แม่พิมพ์ไป
ไป
แก้บนเพิ่นก็เด้อค่ะ
ไปล่ำไปล่ำคอซะเกิน
ไปขอสะก่อนขอตัวเด็ดมาต่องวดเนาะค่ะเนาะเฮาสิได้เป็นแนวทางไว้เบิ่งจ้ะแล้วก็สิไปน้องอันดา
ไปล่ำคอ
เนี่ยล่ะจ้ะที่จะไปหม่องที่ว่าเฮาเคยถือเคยโศกนั่นล่ะจ้ะ ก็สิได้สำเร็จ
ป่วยแล้วก็ต้องเฮ็ด
ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่พิมพ์กับพระอุทิศในเด้อค่ะเด้อจังใดก็สู้กันไปเนาะค่ะเนาะผู้ถือก็ดีใจนำผู้บ่ถือก็บ่เป็นหยังจ้าแม่พิมพ์ก็ดีใจน้อยๆนึงดอกจ้าแต่ว่าก็เว้าว่าแล้วแล้วก็ต้องไปเฮ็ดเนาะพระอุทิศเนาะ
เฮาสิไปจักโมงบัดนี้มื้ออื่น
ไปก็สิออกบ้านจักเจ็ดโมงกว่าแปดโมงละ
แปดโมงเนาะเฮาไปหาบอกปู่อยู่วัดเฮาก็ล่วงไปเลยเนาะ
แม่น เฮ็ดให้แล้วเรียบ
มื้อมื้ออื่นนี่ใส่ชุดสวยๆไปเด้อมื้ออื่นนี่เจ้า
สุดก็บ่ทันมีพอทิศไปหาให้นี่เด้อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ร้านผ้าไหมบ่ยากร้าน
ผ้าสบายก็บ่ทันมีนำเพิ่นอยู่ก็สิไปใส่กางเกงไปฟ้อนนำเพิ่น เอฟ ซี ก็สิจมให้อีก <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะฝาก เป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะเด้อจั่งใดก็เอ็นดูจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะโชคหมานร่ำรวยเด้อค่ะเด้อ